สวัสดีจาก เอช เอ็น เอช Gardens นะครับ มาชมสวยงามของกวักใบโพธิ์ด่างขาวนะครับด่างอัลโบนะครับ สวยมากนะครับ วันนี้เราจะแนะนำวิธียกยอดกวักใบโพธิ์นะครับ เมื่อเวลาเขาเป็นดอกแล้วเขาก็จะออกแบบหลายๆหน่อแบบนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้เขาก็จะโตแต่ว่าแบบโตช้านะครับ หรือเราอยากทำจำนวนเราก็ต้องแยกนะครับ ถ้าเราแยกก็ดีที่สุดคือเรายกยอดเลยนะครับ นะครับ นะครับ เรายกยอดก่อนเลยนะครับ เราก็จะยกตรงนี้พอดีนะครับ ไม่ต้องติดใบไว้กับตอก็ได้นะครับ จะตัดตรงนี้เลยนะครับ ลงมือก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดพอดีเลยนะครับ คือตัดเอียงแบบนี้ก็ดีนะครับ เวลาเราลดน้ำหรือฝนตกก็จะได้น้ำไม่ต้องขังนะครับ นะครับ ไม่มีรากนะครับ แต่เราทำแป๊บเดียวนะครับ เขาจะเป็นรากเลยนะครับ บริเวณต่อนี่เราต้องอย่าลืมทาน้ำยาปิดแผลด้วยนะครับ เช่นมันต่อนี่เราก็กวักอัลโบเหมือนกันนะครับ นี่เราก็ยกยอดไปเห็นไหมครับ เราก็ตัดเอียงแบบนี้ เวลาฝนตกหรือเราลดน้ำไปน้ำเขาจะไม่ขังตรงนี้นะครับ น้ำเขาจะลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ยกยอดได้ประมาณ ไม่ถึงสิบวันนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เขาก็จะเริ่มแทงหน่อมาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวยอดจะให้ชมนะครับหลังคลิปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรายกยอดไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะทาแผลนะครับ อ่า นี่นะครับ เราไปทำแยกนะครับ ไปดูต่อนะครับ นี่นะครับ จะเห็นชัดไหมนะครับ นะครับ ไม่สะอาดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาแยกได้หนึ่ง สอง สามหน่อ สามหรือสี่หน่อนะครับ ขั้นตอนแรกเอาใบล่างๆเราออกเลยนะครับ เพื่อสะดวกสบายเวลาเราก็เราตัดแยกเขานะครับ ใบล่างๆเราออกหมดเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่แยกเราชำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่เราไม่อยากแยกหน่อ แยกต่อหน่อพวกนี้ เราก็จะชำแบบนี้ก็ได้นะครับ วัสดุชำเดี๋ยวค่อยดูนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งหน่อนะครับ นะครับ ออกเลยใบอันนี้เราก็จะเอาออกเลยครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้แบบเห็นชัดเลยนะครับ ไม่ตัดต่อคลิปนะครับ พี่ๆจะได้เห็นแบบ โอเคเลยนะครับนี่นะครับ เราเอาออกเลยนะครับ ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ บางท่านเขาก็จะ คันมือด้วยนะครับถ้าทำอันนี้นะครับ โอเคนะครับเราเฉือนตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดเราได้นี่หนึ่งหน่อนะครับหน่อที่แรกนะครับเป็นหน่อนะครับเดี๋ยวเขาจะ ออกใบจากตรงนี้นะครับนะครับ หนึ่งยอดเลยนะครับนี่ ยอดที่สองเลยนะครับเห็นไหมครับ ทุกยอดเราต้องมี เนื้อให้ติดไว้นะครับแบบนี้นะครับ นะครับนิดเดียวก็ได้นะครับที่จริงอันนี้เยอะที่จริงตัด ตานี้ออกไปเพาะอีกต่างหากก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็ติดไว้แบบนี้แหละครับ สองนะครับ นี่สามนะครับ นะครับนี่ก็ติดเนื้อนะครับที่จริงหั่นตรงนี้ก็ได้นะครับ ขอแต่เนื้อติดไว้แต่ถ้าเยอะไปหน่อยก็ดีนะครับ นะครับอันนี้อีกยอดหนึ่งนะครับ ยอดที่แบบ สวยนะครับยอดนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเราเอาน้ำยาทาน้ำยาปิดแผลก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราทายาเสร็จแล้วนะครับ ไว้ไว้แห้งนะครับ นี่วัสดุชำเราง่ายๆนะครับคือขุยมะพร้าวผสมกับเพอร์ไลท์ นะครับ คือ เพอร์ไลท์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขุยมะพร้าว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขุยมะพร้าวกับเพอร์ไลท์ล้างให้สะอาดนะครับ เราผสมน้ำยาเร่งราก แล้วก็ เชื้อไทโคเดอร์มานะครับเชื้อไทโคเดอร์มา ป้องกันเชื้อรานะครับ เราก็แช่ไว้สักคืนนึงนะครับวัสดุชำเรานะครับใช้ประจำอยู่นะครับช่วง ฤดูหนาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอากาศเย็นมากก็เอาเพอร์ไลท์ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ <coughs> แล้วก็ขุยมะพร้าวสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศก็เย็นอยู่นะครับ ไม่ร้อนไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้เพอร์ไลท์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขุยมะพร้าว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับเราช้ำนะครับคราวนี้นะครับ กระถางที่เราใช้ต้องเหมาะสมนะครับเหมาะสมยังไงนะครับคือ ถ้าต้นเล็กก็กระถางก็ต้องเล็กนะครับ ถ้าต้นเล็กๆเท่านี้หนอขนาดนี้กระถางใหญ่หกนิ้วหรือแปดนิ้วแบบนี้ความชื้นจะสูงนะครับในกระถางนะครับ ก็จะทำให้เน่าได้นะครับ เลยแนะนำต้องเอากระถางแบบเหมาะสมนะครับ กระถางยิ่งเล็กก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งรากเขาจะออกมาเร็วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ น่าจะแห้งแล้วนะครับ น้ำยานะครับ เอาลงมือก่อนเลยนะครับ แล้วก็ น้ำเอาออกแล้วนะครับ แล้วบีบน้ำออกอีกนะครับ ไม่ต้องให้มีน้ำเยอะนะครับ เขาต้องการแค่ความชื้นนะครับ นี่มีระบบรากนะครับ ถ้าความชื้นสูงเขาจะมีสิทธิ์ เน่าได้นะครับ นี่เราต้องบีบน้ำออกนะครับ นะครับ เอาไว้แล้วก็ ให้เลยนะครับ นะครับขุยมะพร้าวเขาจะ บางท่านเขาก็จะใส่พีทมอสนะครับ สะดวกใครสะดวกเขานะครับ พีทมอสผสมกับเพอร์ไลท์ก็ ดีเหมือนกันนะครับ เร็วเหมือนกันนะครับ นะครับ ทำเลยนะครับ แบบนี้นะครับ บีบให้เขาอยู่เลยได้นะครับ บีบได้นะครับ อันนี้ คือหนึ่งคือเขาไม่มีระบบรากนะครับ สองถ้าเราบีบยังไงก็ไม่แน่นนะครับ มีเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราบีบเข้าไปเดี๋ยวเขาจะอยู่ เองของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำนี่เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เราก็เอาถุงนะครับ เรา อบนะครับ อบแบบไม่อบใบนะครับ ถุง <coughs> อันนี้น่าจะพอดีนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าได้นะ น่าจะได้นะครับ ถุงแน่นดีนะครับ <coughs> อันนี้แบบแน่น เป๊ะเลยนะครับ แต่ถุงใหญ่กว่านี้อีกก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราพันเทปไม่ให้อากาศเข้าออกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เทปนะครับ ปิดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เราก็ โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสามนอนเราทำก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เราชำเสร็จแล้วนะครับ สีหน่อของเรานะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะเอาไปเก็บ ไว้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ที่ไม่มีแสงแดดตรงๆนะครับ คือมีแสงสว่างอยู่ แต่ว่าไม่มีแดดนะครับ คือแนะนำอยู่ใต้ต้นไม้คือ ต้นอยู่ใต้ต้นไม้มีออกซิเจนด้วยนะครับ นะครับ ที่ช่วยให้แบบใบเก่าเขาจะอยู่ดีนะครับ อยู่ในสภาพดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบมี ไม่มีต้นไม้ที่เราจะเอาไปเก็บเขาเราก็จะเก็บไว้ในห้องก็ได้นะครับ ที่มีแสงสว่างนะครับ นะครับ ในที่เย็นๆนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณสักสิบวันนะครับ สิบวันรากเขาจะเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ ที่ชำไว้ ยอดชำไว้ได้ประมาณสิบวันนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ ยอดนี้นะครับ ที่เราชำได้ประมาณสิบกวันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาเด้งนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเราเอาไปตากแดดไว้ใบเขาจะไม่อยู่เลยนะครับ นะครับ นะครับ ใบที่ขาดใบเขาก็แบบเห็นไหมครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ คือ ใบดำๆแบบนี้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวดูดิ โอ้มีรากแล้วนี้ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่จริงออกจากถุงได้แล้วนะครับ ประมาณสิบกวนนะครับ รากเขาจะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัดแบบนั้นนะครับ ตัดแหว่งอะไรไปแบบนั้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะปลูกในดินดีเลยนะครับ ปลูกในดินที่มีสารอาหารได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ารากเยอะขนาดนี้นะครับ นะครับ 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 ทำเหมือนกันนะครับ ยอดนี้ก็มี สาม สามหน่อนะครับ สามยอดนะครับ ต้นที่ยกยอดมานะครับ ประมาณสิบกวันนะ ประมาณไม่ถึงสิบห้าวันนะครับ สิบสามวันนะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าเกี่ยวกับน้ำยาเร่งรากก็มีเหตุผลอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆไม่มีน้ำยาเร่งรากก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่าวัน ถ้ากว่าจะได้รากขนาดนี้นะครับ แต่ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็จะช่วย เร็วหน่อยนะครับ ช่วยเกิดรากเร็วมากนะครับ โอเคนะครับ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ เอช เอ็น เอช Gardens นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับ แล้วก็จะได้ดูติดตามมาดูคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับไม้ด่างทุกชนิดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ